ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Fit with Zara ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาออกกำลังกายกันสนุกสนานเรียกเหงื่อยามเช้า เพิ่มพลังบูตพลังค่ะ ก่อนออกไปทำงานค่ะ ว่าแล้วนะคะสำหรับวันนี้ซุมบ้าค่ะ หลายคนตั้งตารอสายแดนมาเลยค่ะ วันนี้เราเจอกับครูหมวยและครูวินเนอร์ค่ะ
Come on. Woo! Hey แต่ละสี่ที่ เบ สะบัดแขนหน่อย Woo! เอาไหมมัมเบ สะบัดแขน ซ้ายดูซ้าย Hey ขอน้ำมนต์ ขอโดนอีก เฮ้เฮ้เฮ้ขอด้านหน้า เฮ้เฮ้เฮ้ด้านข้าง เฮ้เฮ้กลับมาใหม่ เฮ้ โยกตัว เฮ้ ไป ยกเข่า สองที เฮ้ เฮ้สองที เฮ้ เฮ้ แยก เฮ้ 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 เอาเฮ้ ขอเสียงดังๆหน่อยเฮ้ แต่ไหม โยกตัว ไอ้มัง ขอโดด เฮ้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 เอาด้านหน้า ด้านข้าง เฮ้เฮ้เอาไหม ดึงแขน เฮ้ย ไป เกไว้ เฮ้ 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 เฮ้ย เฮ้ย ยกเท้า สองที เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสองที เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแตะ สะบัดแขน แตะ สะบัดแขน ซ้ายดูซ้าย ซ้ายดูซ้าย ขอบอลเฮ้ยเฮ้ย one two โดนหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอด้านหน้า เฮ้ยเฮ้ยด้านข้าง เฮ้ยเฮ้ยด้านหน้าไหม เจไว้ มาเฮ้ย เฮ้ย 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 ยกเท้า เท้ามา เฮ้ย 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 ไป เข้าอีกที สอง แตะ วู้ แตะมาเฮ้ยเฮ้ แขนแขน ขออกเฮ้ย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 เสียงด้วยเฮ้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 ย four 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 เฮ้ย two เฮ้ย มา รัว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  ขอแรงแรง แรงอีกแรงได้อีก โดน เอว เอวเอว โฟ ดึงแขน ไป เฮ้ย โยโย ไป ไป แขนบน เฮ้ยเฮ้ยหน้าอก อก มาเฮ้ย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  เฮ้ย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 อีกที
สำหรับวันนี้ค่ะสนุกสนานนะคะ จบกันไปแล้วนะคะ หลังออกกำลังกายทุกครั้งอย่าลืมยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ เพื่อป้องกันการบาดเจ็บค่ะ แล้ววันต่อไปค่ะ เราก็จะรู้สึกรีแลกซ์และก็ไม่ปวดเนื้อปวดตัวด้วย ที่สำคัญค่ะ เราก็จะต้องทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เพื่อที่เราจะควบคุมน้ำหนักของเราได้ค่ะ และโปรตีนต้องกินให้ถึงนะคะสำหรับครูซาร่าเลือกโปรตีนพืชแองเจไลท์ค่ะ โปรตีนพืชนะคะมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ แล้วอย่าลืมนะคะ เรามาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ ทาง Morning Fit with Zara ค่ะ ทุกวันจันทร์อังคารและพุธหลังเคารพธงชาติ แล้วเรามาพบกันค่ะ